บอกว่าเป็นวิทยาศาสตร์เนอะ ดีละที่มาพูดถึงว่าเป็นวิทยาศาสตร์เนอะ อย่าไปยึดติดกับคำว่าวิทยาศาสตร์ครับ <coughs> วิทยาศาสตร์เป็นเพียงแค่วิทยาการ ที่ตามหลังพลังงาน สมัยก่อนวิทยาศาสตร์ ไม่รู้หรอกครับว่าโลกกลมหรือโลกแบนคนก็มีความเชื่อแบบนึงไป แล้วในวันหนึ่งก็มาพิสูจน์ได้ว่าอ๋อโลกมันกลม สมัยก่อนวิทยาศาสตร์ไม่รู้หรอกครับว่าเซลล์ในร่างกายเราเป็นยังไงวิทยาศาสตร์ไม่รู้หรอกว่าพลังงานเป็นยังไงวิทยาศาสตร์ไม่รู้ว่าจิตเป็นยังไงวิทยาศาสตร์ไม่รู้หรอกว่าการสื่อสารทางจิตในที่สุดมันทำเมื่อก่อนสมมติตีไปสัก50 ปี70 ปีแล้วจะมาพูดถึงเรื่องพลังจิตที่เราสื่อสารกันได้เราสามารถส่งความรู้สึกของเราไปได้เนี่ยมาพูดแบบนี้เนี่ยทุกคนเขาจะบอกว่าโอ๊ยนี่ไม่เป็นวิทยาศาสตร์นี่เป็นไสยศาสตร์นี่เป็นความงมงายพอมันไม่มีคำอธิบายแบบนั้นปุ๊บเนี่ย คนที่เพราะในสมัยนั้นเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ย เราใช้ความอารมณ์ความรู้สึกเข้าไปสัมผัส แต่วิทยาศาสตร์สมัยนู้นเนี่ย มันยังไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือมันไม่มีเทคโนโลยีที่จะมาตามทันเอาง่ายๆคุณรู้ไหมครับคนหลายพันปีมาก่อนเนี่ยเขาเห็นออร่ากันตั้งนานแล้ว เห็นออร่าที่มันออกจากตัวเราตั้งนาน แต่คนที่ไม่เข้าใจก็บอกว่านี่บ้า แต่พอผ่านมาอีกประมาณสักพันปีให้หลังตรงนี้ปุ๊บมันเริ่มมีกล้องเคอเรียน ที่เอามาถ่าย แล้วเห็นออร่าที่เป็นแสงสีออกรอบตัวเราเอาใบไม้ใบหนึ่งมานะครับประจุใส่พลังงานเข้าไปนิดนึงเอากล้องเข้ามาถ่ายจะเห็นแสงที่ออกมาเลย ว่าใบไม้เป็นใบไม้ที่มีชีวิตจะมีออร่าแบบไหนใบไม้ที่แห้งจะมีออร่าแบบไหน วิทยาศาสตร์มันค่อยๆตามมาเพราะฉะนั้น เราถ้ามาศึกษาเรื่องของจิตเรื่องของพลังงานเรื่องของจิตเรื่องของพลังงานเนี่ยมันเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติบางอย่างแม้แต่ธรรมชาติในเซลล์ลึกๆธรรมชาติในเรื่องของควอนตัมฟิสิกส์วิทยาศาสตร์เพิ่งจะมาตามทันเองนะครับ ว่าอ๋อ รู้แล้วว่า มันมีการสื่อสารกันระหว่างเซลล์ โดยที่ไม่มีเงื่อนไข ของเวลาและระยะทาง ไป search ในเน็ตดูครับผมขอยกตัวอย่างแบบนี้เลยว่าควอนตัมฟิสิกส์เวลาเซลล์มันสื่อสารกันหรือมันสื่อสารข้ามภพข้ามชาติเนี่ยมันทำยังไงวิทยาศาสตร์เขาเริ่มมีพิสูจน์ตรงนี้กันขึ้นมาแล้วเป็นทางควอนตัมฟิสิกส์นะครับ แล้วก็มีคนคนหนึ่งฉลาดมากเอาเรื่องของควอนตัมฟิสิกส์เนี่ยมาแปลงเป็นการทดลองแบบง่ายๆเจาะเลือดครับคนคนหนึ่ง เจาะเลือด เอาเลือดที่เจาะมาเนี่ยครับเก็บไว้ที่เมืองเมืองหนึ่ง ส่วนตัวเขาเองนะครับ เดินทางไปอยู่ที่ไกลๆ เลือดถ้วยนั้น ในหลอดทดลองหลอดนั้นเนี่ยอยู่ที่ที่หนึ่ง ตัวเขาเองเดินทางขึ้นเครื่องบินไปอยู่อีกที่ที่หนึ่ง นะครับ กำลังจะพิสูจน์ว่า เซลล์มันสื่อสารกันผ่านควอนตัมไอ้เมื่อกี้ที่เราดูซูมเข้าไปถึงจุดที่ลึกที่สุดในเซลล์นั่นน่ะ จักรวาลที่อยู่ลึกที่สุดในเซลล์นั่นน่ะมันสื่อสารกันข้ามภพข้ามชาติข้ามมิติไม่มีเงื่อนไขของเวลากับระยะทาง เพราะว่า คนคนนั้น ที่อยู่อีกเมืองเมืองหนึ่ง ตัวเขาเองนะครับ ตัวเขาเองเนี่ย เอามีด ทำการทดลองว่าจะแทงตัวเองอยู่ เลือดในหลอดทดลอง ที่อยู่อีกที่หนึ่ง ในขณะที่คนกำลังจะทำการทดลองว่ากำลังจะแทงตัวเองอยู่เนี่ยเลือดเม็ดเลือดแดงซูมลงไปปุ๊บเกิดการหดตัวเกิดการหดตัว เหมือนกับร่างกายของคนคนนั้นที่เป็นการ ข้างใน คือบางทีจิตสำนึกเราเนี่ยสติของเราไม่รู้หรอกว่าร่างกายมันทำงานยังไงแต่มันมีเครื่องไม้เครื่องมือในการว่าอุ๊ย ร่างกายเรามันมี ปฏิกิริยาตอบสนองบางอย่างจากจิตใต้สำนึกเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยมีการหดตัวแล้วการหดตัวนั้นเกิดขึ้นแบบเดียวกันกับหลอดทดลองซึ่งอยู่กันคนละประเทศต้องนั่งเครื่องบินกันเลยนะครับหดตัวหดตัว แล้วสร้างเม็ดเลือดแดงใหม่ขึ้นมาเพื่อเตรียมตัวที่จะขยายเพื่อเตรียมตัวที่จะ รองรับว่าถ้าเกิดมีอะไรที่มันเป็นแผลหรือเป็น หรือมากระทบให้เกิดอันตรายปุ๊บเนี่ยมันจะได้มีเม็ดเลือดแดงเข้ามาเตรียมที่จะมาคอยสร้างมาคอยเยียวยามาคอยรักษาตัวมันเองอยู่ เซลล์ ที่ถูกแบ่งแยกด้วยเวลากับระยะทางแล้วนะครับแต่มันสื่อสารกันได้ ไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมแม่กับลูก ที่มีความผูกพันความรักกันมากๆเนี่ย เวลาไปอยู่ไกลๆกันปุ๊บ มันจะมีหลายครั้งหลายเคสมากที่แม่กำลังคิดถึงลูก สักพักหนึ่งลูกก็โทรมา นี่คือการสื่อสารกันทางควอนตัมฟิสิกส์ภาษาสมัยก่อนก็เรียกว่าพลังจิตจริงๆมันก็คือการสื่อสารกันทางควอนตัมฟิสิกส์การสื่อสารกันทางจิตไร้สำนึกที่มันมีโยงใยของสนามแม่เหล็กที่มันเชื่อมโยงถึงกันทั่วทั้งโลกรวมไปถึงจักรวาลด้วยนะครับแต่ขออ่านคอมเมนต์หนึ่ง นี่ยัง